คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกรุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงได้นำสูตรร้อยบน แบบแม่นๆเลยนะครับ เป็นสูตรระยะยาวเดินยาวมากนะครับ25งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ25งวด แต่มีหลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาเดินต่อนะครับ กลับมาเดินต่อก็ เอาง่ายๆก็คือ25งวดหลุดไป1งวดนะครับแต่งวดที่ผ่านมานั้นนะครับเข้านะครับงวดที่ผ่านมานั้นสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับท่านผู้ชม ก็การคำนวณก็ไม่เยอะ บวกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ ขนาดกลางๆก็น้อยก็ไม่น้อยนะครับมากก็ไม่มาก ก็พอประมาณนะครับ ก็มาดู นะครับ การคำนวณดู การคำนวณนะครับ การคำนวณ ใช้หลัก แสน3ครั้ง บวกหลักพัน1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ครั้ง แล้วก็บวก หลักร้อยหมุนครั้งที่3 1ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็บวก7คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก1บวก1แล้วก็บวก7นะครับก็จะได้หลักร้อย4ตัวมา1ตัว นะครับ4ตัวมา1ตัว25งวดถือว่าเดินยาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาละสูตรเก่านะครับลุงเนียงก็จะไม่บวกให้ดูนะครับจะไปบวกให้ดูก็ท้ายคลิปนะครับ มาดูผลการคำนวณงวดแรกเลยนะครับ ได้5 6 7 4นะครับ ก็คือ5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก7ก็ได้4นั่นเองนะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ6 6 2นะครับ หลัก ร้อยก็คือ 6 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมาได้ 7 8 9 6 นะครับออก 6 6 5 นะครับหลักร้อยก็คือ 6 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมาได้ 7 8 9 6 ออก 9 6 2 นะครับหลักร้อยก็คือ 9 ก็เข้าที่เลข 9 งวดต่อมาได้ 9 0 1 8 ออก 0 4 4 หลักร้อยก็คือ 0 ก็เข้าที่เลข 0 งวดต่อมาได้ 1 2 3 0 ออก 2 2 1 นะครับหลักร้อยก็คือ 2 นะครับก็เข้าที่เลข 2 งวดต่อมาได้ 6 7 8 5 ออก 8 4 3 นะครับหลักร้อยก็คือ 8 ก็เข้าที่เลข 8 งวดต่อมาได้ 7 8 9 6 ออก 8 6 3 นะครับหลักร้อยก็คือ 8 ก็เข้าที่เลข 8 นะครับ งวดต่อมาได้ 0 1 2 9 ออก 209 นะครับ หลักร้อยก็คือ 2 ก็เข้าที่เลข 2 งวดต่อมาได้ 5 6 7 4 ออก 7 7 9 หลักร้อยก็คือ 7 ก็เข้าที่เลข 7 งวดต่อมาได้ 6 7 8 5 ออก 700 หลักร้อยก็คือ 7 ก็เข้าที่เลข 7 งวดต่อมา ได้ 3 4 5 2 ออก 3 7 7 หลักร้อยก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 งวดต่อมาได้ 6 7 8 5 ออก 8 9 4 หลักร้อยก็คือ 8 ก็เข้าที่เลข 8 นะครับ ทีนี้มาดู งวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา ได้ 4 5 6 3 ออก 5 6 3 นะครับหลักร้อยก็คือ 5 ก็เข้าที่เลข 5 งวดต่อมาได้ 7 8 9 6 ออก 6 8 7 นะครับหลักร้อยก็คือ 6 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมา ได้ 2 3 4 1 นะครับ ออก 2 2 7 หลักร้อยก็คือ 2 ก็เข้าที่เลข 2 งวดต่อมา ได้ 4 5 6 3 ออก 3 8 8 หลักร้อยก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 งวดต่อมานะครับ ได้ 3 4 5 2 นะครับออก 309 หลักร้อยก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 นะครับงวดต่อมา ได้ 1 2 3 0 นะครับออก 352 นะครับ ออก 352 หลักร้อยก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 งวดต่อมานะครับได้ 4 5 6 3 ออก 392 นะครับหลักร้อย ก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 งวดต่อมา ได้3452ออก246หลักร้อยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2นะครับ งวดต่อมาได้1230ออก324นะครับหลักร้อยก็คือ3ก็เข้าที่เลข3งวดต่อมานะครับ ได้6 7 8 5ออก8 5 2หลักร้อยก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมานะครับ ได้8907ออก865นะครับหลักร้อยก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมาได้0129ออก356งวดนี้เป็นงวดที่หลุดงวดแรกนะครับต่อมาก็มาเดินต่องวดที่ผ่านมานี่เองนะครับก็กลับมาเดินต่อนะครับผลการคำนวณงวดที่ผ่านมาก็ได้5674นะครับออก3ตัวบนก็คือ646นะครับ6 4 6นะครับ หลักร้อยก็คือ6ก็เข้าที่เลข6นะครับ นี่แหละกลับ เข้ามาเดินต่อนะครับกลับมาเดินต่อทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับเดี๋ยวคำนวณให้ดูนะครับงวดนี้ มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้เรามาคำนวณดูกัน03ก็ได้0 41ก็ได้4 6 3 18ก็ได้8 3 1ก็ได้3 3 1ก็ได้3 4บวก8เป็น12 12บวก3เป็น15 15บวก3เป็น18 18บวก7ก็เป็น25นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5นะครับ5บวก1ก็ได้6 6บวก1ก็ได้7 7บวก7นะครับ7บวก7ก็ได้4ก็จะ ได้4ตัวนะครับ เป็นงวดประจำวันที่1เดือนตุลาคมนะครับ68 หลักร้อย4ตัวมา1ตัวที่ได้ก็คือ 5 6 7 4 นะครับให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับงวดที่ผ่านมานั้นเข้านะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่าก็ ต้องรอลุ้นกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ